คืออาหารของต้นไม้นะครับ สามารถเนี่ยดูดซึมทางใบได้
ออกดอกแล้วนะคะ
นะฮะ ทุเรียนตอนนี้ออกดอกแล้ว แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่ลำต้นสีเขียวนะดูนะฮะ เป็นราเขียวนะฮะ แล้วก็ราดำก็เลยจะมา มันเกิดจากอุณหภูมินะฮะราสีเขียวเนี่ย ลำต้นสีเขียวเกิดจากอุณหภูมินะครับ ที่เปลี่ยนไป ตอนนี้นะครับที่จังหวัดตรังเนี่ยอากาศค่อนข้างแรงนะฮะฝนตก บ้างเป็นระยะแต่ไม่เยอะนะฝนตกปรอยๆซะส่วนใหญ่งั้น การทำเกษตรเนี่ยเราต้องอาศัยน้ำจำเป็นมากๆเลย ถ้าพื้นที่ไหนที่อากาศแล้งนะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคและปัญหาต่อชาวเกษตรกรนะครับ แต่วันนี้เรา ต้องใช้สูตรนะครับบำรุงดินก่อนนะฮะไปแก้ไขปัญหาของดิน นะครับ ดินที่มีอาการเป็นกรดเป็นด่าง ครับสูตรนี้แก้ปัญหาที่ดินเลยฮะ ก็อย่างที่บอกครับดินเหนียวใต้โคนด้วยใต้โคนด้วยครับใต้โคนด้วย ฉีดเลยครับฉีดให้ชุ่มเลยนะฮะให้ชุ่มเลย ให้ชุ่มเลยครับให้ชุ่มเลย ตอนนี้ออกดอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้ามาจะได้กินลูกมานะฮะ นะฉีดเถอะ แต่ปัญหา <laughs> ที่เกิดก็ยังมีนี่เห็นไหมราดำขึ้นแล้วนะฮะ แต่มันจะค่อยๆหายไปปัญหาที่เกิดนะครับ เพราะว่าเราใช้สูตรที่ไป แก้ที่ดินนะครับ ที่ดินก่อนเลย สูตรนี้แก้ปัญหาดินได้ครับ แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเดือนแรกนะครับฉีด4ครั้งสัปดาห์ละครั้ง ครั้งที่1เนี่ยระเบิดดินก็ใช้เยอะหน่อยครับ4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะพอครั้งที่2สัปดาห์ที่2นะครับ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับฉีดจากทีนี้ฉีดจากใบลงล่างเลยฮะครั้งที่2นะครับ ดูนะครับเทคโนโลยีไบโอกรีนนะครับกับต้นทุเรียนนะฮะ สามารถใช้ได้กับ ต้นไม้ทุกชนิดครับ ได้หลายต้นแล้วนะ10 20ต้นแล้ว ตรงนี้ให้ชุ่มเลยครับให้ชุ่มเลย ฮะต้นนี้สวยงามมากครับอยู่กลางต้นกลางๆ นะฮะแต่ปัญหาอ่ะมาใกล้ๆเลยนี่คือปัญหา เพี้ยหอยเนี่ยมีทุกต้นเลยนะแล้วก็สนิมเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็นสีส้มนี่คือสนิมนะนี่เป็นสนิมแล้วเป็นสนิมแล้วนะก็กินใบพอพลิกใบขึ้นมาปั๊บนี่เห็นไหมจับเป็นตัวนะขึ้นคือเพี้ยหอยนะฮะมันมีชีวิตนะ เนี่ยเห็นไหมพอสักพักหนึ่งใบอย่างนี้แล้วก็จะร่วงหล่นลงไปนะฮะ นะครับเกิดจากใบขาดน้ำนั่นเองครับ ชาวสวนท่านใดได้เกิดปัญหานะครับ แนะนำให้ใช้สารนะครับ แก้ไขปัญหาดินและน้ำก่อนนะครับ เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ขวดสีแดงก็จะเป็นตัวเพิ่มการเจริญเติบโต หรือช่วยในการเจริญเติบโตนั่นเองครับ
เป็นการไปกระตุ้นจุลินทรีย์ในดิน
เดี๋ยว
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็เรามาใช้เทคโนโลยีไบโอกรีนนะคะ ตัวนี้นะคะเราครั้งแรกนะคะต้องทำการระเบิดดินก่อนฮะระเบิดดินเพื่อให้ จุลินทรีย์นะคะที่อยู่ในดินของเรานะคะ เทคโนโลยีไบโอกรีนจะไปช่วยกระตุ้น นะคะกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้ รากของต้นนะคะ ไม้ต่างๆนะคะที่เรามีอยู่สามารถ ดูดซึมได้ดีนะคะ